รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เฮ้ยเทปมึงดูเด็กใหม่คนนั้นดิโคตรน่ารักเลยอะ
เธอ เราขอไลน์เธอหน่อยดิ
เฮ้ยแต่ส่วนเราเราขอเธอ
รับแอดเราด้วยนะ เฮ้ยเขาตอบกูเลยว่า เขาตอบมึงยัง
ไม่ ตอบกูเลยอ่ะ
เขายังไม่ตอบมึงเลย
ไอ้เหี้ยคนนกแน่เลย เฮ้ยตอบแล้ว
เฮ้ยเขาตอบแล้วว่า
เฮ้ย ชอบไปเลยเลยอ่ะ เฮ้ย ส่งมาเหมือนกันเลยอ่ะ
เขาเป็นเพื่อนกันปะเนี่ย
เฮ้ยจ้ามึงมีมุกให้กูไหมวะ
นี่มันจะเอาแบบไหนอ่ะมุกดำหรือมุกแดง
เฮ้ยนั่นมันคนละมุก
อืมหรือจะเอามุกที่ฝั่งใน
เฮ้ย
ฝั่งในใจของสาวๆอะไรอย่างนี้
อ๋อ กูขอมุกจีบสาวเลยวะ
ได้ได้เอาไว้สักมุกกันละกัน
โอเค
ถึงขาจะไม่เลียวแต่มีพี่มีเธอคนเดียวนะจ๊ะ
เอ้ย
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
ขอไอ้มุกว่ะขอไอ้มุกว่ะ
เอาจะเอาเอามุกใช่ไหม
เออ
ได้จัดไปถึงหน้าตาอาจจะไม่ละมุน แต่ใส่ใจคุณยิ่งกว่า ประกันภัยชีวิต
อะไรอ่ะ
ช้ากว่านั้นอีกไอ้ซ่า
เออเอากูไม่รู้กูเรียกมา
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกูเริ่มไปจีบเขาแล้วนะ
โอเค งั้นเราอีกมุกเลย มึงด่าเขาเลยไอ้สัตว์
ทำไมวะ
สัตว์ที่ลึกสุดที่รัก
เอ้ยเออกูจะลองใช้มุกนี้ดูว่ะ
แต่ที่สำคัญนะถ้ามึงได้กับเขาแล้วอ่ะมึงเป็นแฟนเขาอ่ะป้องกันด้วย
เอ้ยไม่ต้องบอกกูหรอกกูรู้แล้วเรื่องเนี้ยกูไม่พลาดง่ายหรอก
โอเคอย่าพลาดนะ
เออ
หากูเป็นเตือน
เฮ้ยมันทำอะไรกันวะ
เฮ้ย
เพื่อน
มันทำอะไรกันวะ
ว่ามันว่ามันทำอะไรวะ
ว่ามันเข้าไปทำอะไรกัน
เฮ้ยแอบดูมันกันไหมล่ะ
นี่ลองไปดิ
แก้วเราขอมีอะไรกับเธอได้ไหม
จะดีเหรอ แล้วเธอมีถุงไหมอะ
เราไม่มีอ่ะรอบเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง จริงนะ
นี่เห็นไหมจัดจัดเพื่อนมันทำอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย โอ้บังแตงโม เพื่อนเพื่อน
กระปอง แกเห็นมดปะ
อืมเห็นทำไม
เนี่ย มดใจที่มีให้เธอคนเดียวรู้เปล่า
เลอะเทอะอ่านหนังสือไปเลย
ไม่เขินอ่ะ เฮ้ย แก้วไปไหนวะเฮ้ย แก้ว แกเป็นอะไรวะเนี่ย แกเป็นอะไรเปล่า
ไม่เป็นไร
โห แกอ้วนเหมือนคนท้องเลย เฮ้ยเดี๋ยวกูรอหน้าห้องนะเว้ย
นักเรียนลูกเป็นอะไรมาคะ
หนูขึ้นไส้ค่ะอาเจียนด้วยค่ะ
อ๋อ เป็นมากี่วันแล้วลูก
เป็นมาเกือบอาทิตย์แล้วค่ะ
เกือบอาทิตย์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
รู้ตัวเองไหมลูกว่าเนื่องจากสาเหตุอะไร
ไม่ทราบเลยค่ะ
อืมแล้วเพื่อนนะลูก พอจะเห็นอาการเพื่อนไหมลูก
ผมเห็นเขาเป็นเงี้ยมา หลายวันแล้ว
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะลูก
เขาเหมือนคนท้องมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาไป something ใคร
เด็กหญิงลูก มีอะไรปรึกษา ครูได้นะลูก เป็นอย่างที่เพื่อนเขาว่าไหมลูก
แก้วแกมีอะไรใครปะน่ะ บอกผมไปตรงๆเลยนะ
ครูพร้อมรับฟังเสมอลูกแก้ว พูดมาเลยลูก
เฮ้ยจ้าพายแก้วแฟนเซฟมาไงวะ ได้แล้วงี้ต้องบอยเซฟแล้วล่ะ ไอเซฟเพื่อนไอจ้าพายแก้วทำอะไรห้องนั้นไม่รู้เว้ย
จริงไง
เออ
แก้วก็บอกความจริงมาได้ลูก
ที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด
แก้ว
เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอก
เฮ้ยใจเย็นจ้า โอ๊ยเนี่ย
เซฟมึงต้องใจเย็นๆไว้เพื่อน
เออเหี้ย แม่ง
เมื่อกี้มีอะไรกันวะ
ไอ้จ้าเดี๋ยวมันทำแก้วท้องอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ ท้องไม่เป็นไรนะ ไอ้จ้ามันทำนิสัยอย่างนี้ก็ปล่อยมันไปเถอะเราจะดูแลเธอเอง ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรใช่ไหม
เราแค่เสียใจทำไมมันต้องทำอย่างนั้นกับเรา
เราก็ไม่รู้อ่ะ เราก็เราก็เสียใจเหมือนกัน ที่มันทำแฟนเราท้องอ่ะ
แล้วเราจะทำไงต่อ
เราควรทิ้งพวกมัน เรามารักกันดีกว่า
มันจะดี
มันต้องดีสิ
แต่เธอก็คบกับแก้วนะ
เราจะบอกเลิกแก้วแล้วเพราะไอ้จ้าทำแก้วท้อง
เรากับแก้วไม่ได้มีอะไรกันจริงๆนะ ไม่อย่างที่แกเข้าใจนะเว้ย เราขอโทษ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ป่ะ
แล้วเธอจะเอาอะไรมาวัดว่าเธอไม่ได้ท
เราเราพูดเรื่องจริงเสมอเราไม่เคยโกหกแกเลยนะเว้ย
ำเลิกทำตัวน่ารำคาญเลย
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร บอกใจที่มันอ่อนแอตอนนี้ช่วยทนให้ไหวแม้น้ำตาไหลฝืนยิ้มมองเธอจากไปเธอเลือกแล้วฉันก็ต้องยอมเข้าใจไม่ไหวแค่ไหนต้องทนให้ไหว
มีอะไรบอกไอ้ปองแล้ววะ
เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ได้เวลาที่ได้บอกความจริงแล้ว
ตองเรามีอะไรให้เธอดู
เซฟมาหลอกเราอีกแล้วว่ะ แสดงว่าที่จ้าพูดเป็นความจริงใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องเสียใจหรอก อย่างน้อยเธอก็มีเรา
ปองเรามาแล้ว
เธอดูอะไรกันอะ
นี่คืออะไรอะ
เธอรู้ความจริงแล้วเหรอ
เซฟจะโกหกเราทำไม
เราไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยวันนี้แก้คะแนนวันสุดท้ายเว้ย มีแต่เรื่องเครียด
จ้า
ๆว่าไง
ดีกันเถอะ เราขอโทษ นะ ดีกันดีกัน
อ้าว แกรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเหรอ
ก็รู้แล้วแหละ เราขอโทษ ดีกัน ดีกัน เธออย่าเล่นตัวดิ
ก็ได้ โอเค
ดีจริงนะ น่ารักที่สุดเลย
ช่วยเราเก็บขยะเลย
ไปแล้ว
เอาแล้วแกไม่หยิบมา
สุดท้ายนี้เวลามีเพศสัมพันธ์อย่าลืมป้องกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน